วันนี้นะครับ ขอโอกาสนะครับ อุกาสะนะครับ ขอโอกาสบอกบุญนะครับ งานเข้าอยู่ปริวาสกรรม บวชเนกขัมมะจารินีชีพราหมณ์ วัดป่าศรีสุพรนะครับ บ้านหนองบัวพัฒนา บ้านเดื่อ ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เริ่มวันที่ 15 ถึง 25 ธันวา ขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า เข้าร่วมอยู่ปริวาสกรรม ประพฤติวุฏฐานวิธีเพื่อชำระศีล สมาธิปัญญาของตนให้ผ่องใส และปฏิบัติกิจวัตรของสงฆ์ให้สมบูรณ์ สืบสานประเพณีอันดีงามให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่บุตรหลานที่จะได้ปฏิบัติเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาต่อไปในภาคหน้านะครับ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารน้ำปานะ และร่วมทำบุญใส่บาตรแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ในบริเวณวัดทุกวัน เวลา 9 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ 0961074291 0654376906 นะครับ